สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแฟนเพจแจ้งข่าวศรีสะเกษนำท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด football ไทยแลนด์ในเมเจอร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สดจากสนาม พี บี Magic Arena สนามเหย้าเจ้าบ้านของ ร้อยเอ็ด พี บี ยูไนเต็ดนะครับวันนี้พบกับราษีไศลยูไนเต็ด ในแมตช์ชิงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับผู้ชนะจะเข้าไปชิงกับผู้ชนะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเพื่อ โควต้าหนึ่งทีมเท่านั้นครับที่จะได้ขึ้นสู่ลีกอาชีพไทยลีกสามในฤดูกาลหน้าครับ วันนี้ในส่วนผู้บรรยายมีผมอัครพลนันทเสนรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่ม ผู้ตัดสินวันนี้นะครับคุณ ธินกรแดนสามสวนครับเอาแล้วมีฟาวล์เลยครับในต้นเกมครับโอ้โห เสียบอลตรงกลางนัชนนท์เล่นกับวิชิตกองสินแก้ววิชิตโดนรวบแบบนี้ มาแล้วครับเหลืองแรกของเกมครับในนาทีที่ยี่สิบสองครับ โมงขึ้นมาแล้วต้องแก้ครับโอ้โหสหรัฐ มาทางนี้แก้ไม่ตกเลยนะครับทั้งอภิสิทธิ์แถวกระโทกแล้วก็ ทางด้านของณัฐพันธ์เพ็งพลาครับ เข้ามาตรงกลางยิงพันเอ้าแบบนี้ หนึ่งศูนย์ ครับเรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำของร้อยเอ็ดพีบีครับในนาทีที่ ยี่สิบสี่ของเกมครับ โอ้โหมาเงียบๆครับแต่ว่าเป็นประตูขึ้นนำครับร้อยเอ็ดพีบี เกมกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ ราษีไศลโดนนำแล้วครับแล้วความพยายามเล่น pressing ของร้อยเอ็ดก็เป็นผลด้วยครับ ประตูขึ้นนำ ลูกที่ต้องการมาแล้วครับร้อยเอ็ดพีบีโอ้ด้านในมีธนกฤษมีธิติพงศ์อยู่แล้วลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับเป็นประตูตีเสมอของราษีไศลยูไนเต็ดครับจากลูก set play ครับ หมายเลขสี่สิบสี่ครับวิชิตกองสินแก้ว โอ้โหมาแล้วครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็มงคืนมาครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ราษีไศลยูไนเต็ดเสมอกับพีบียูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งผมว่าโดน เล่นชิงมาตรงกลางอภิสิทธิ์เข้ามาแล้วครับแล้วโอ้โหมีตัวทำทางไปแล้วอภิสิทธิ์ลากเข้ามาเองมีเสียจังหวะอยู่เล็กน้อยแล้วฉลับเรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำของร้อยเอ็ดพีบีในต้นเกมครับของครึ่งเวลาหลังจากหมายเลข สิบเอ็ดครับ อภิสิทธิ์แก้วกระโทกครับทำประตูขึ้นนำในนาทีที่สี่สิบแปดของเกมครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหแล้วเสียง่ายไปหน่อยครับบอลมันไปติดฉลับครับทำให้บรรหาร ยืนขาตายเลยครับหลงทาง สัญญาณมา สุภาพปั่นลูกนี้โอ้โหแล้วสามเหลี่ยมเป็นประตูตีเสมอของราษีไศลยูไนเต็ดนะครับในนาทีที่แปดสิบเอ็ดของเกมสุดสวยครับสุภาพเมืองจันทร์ครับบวกอีกหนึ่งประตู เป็นประตูที่สิบเอ็ดของเจ้าตัวแล้วครับโอ้โหเกมนี้ดราม่าจริงๆครับ สุดสวยเลยครับ เช็ดเสาในเข้าไปครับ สามเหลี่ยมลูกนี้ของสุภาพเมืองจันทร์ครับ นำเป็นดาวซันโวของทีมที่สิบเอ็ดประตูครับ สัญญาณมา สุภาเปิดมาเสาแรกแล้วก็ ตรงนี้เรียบร้อยครับบพิตรชูกลิ่นครับประตูขึ้นนำสามประตูต่อสองครับสุดยอด super sub ของแท้ครับ เอาแล้วครับโอ้โหนี่คือสุดดราม่าเลยครับเกมคุณภาพห้าดาว TA ของจริงครับบพิตรชูกลิ่นครับ ทุ่มมา เคลียร์ไปครับธนกิจนรมาศแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ ที่สนาม พี บี Magic Arena ครับ ราษีไศลยูไนเต็ด เข้าไป ชิงชนะเลิศเพื่อขึ้นทีสามครับ โอ้โห สุดยอดของบรรยากาศครับ